สวัสดีพี่พี่นะยามเช้าๆนะครับตีห้ากว่าแล้วทุกคน ผมขี้เกียจผมไม่อยากออกมาเลย ดูสภาพสิครับ เข้าไม่ได้ครับดูผมจอดรถข้างถนนดูดิเนี่ย นู้นน่ะที่รักผมอยู่ต้นนู้นเนาะ เดินเข้าไปอีกลึกอะ อะไรครับเนี่ยดูน้ำดิ เละเทะเลยตกอะไรขนาดนี้ โอ้ยตายเลยแฉะเละเทะเละเทะเดินลำบากเลยอ่ะโอเคครับผมวันนี้เราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะทุกคน ก็ขออภัยด้วย ถ้าอาจจะไม่ได้หนูหรืออะไรก็อาจจะลงให้ดูครับผมว่าในความลำบากของการดักหนูมันเป็นยังไงนะ มันก็มีมั่งครับผม แบบ มีทั้ง โชคดีกับโชคไม่ดีนะครับผม โชคดีก็ ถ้าโชคดีฝนก็ไม่ตกครับแบบเมื่อวาน นี่โชคเมื่อวานเอ้ย เขาเรียกไงนะเมื่อวานโชคไม่ดีครับผม ช่วงเย็นยังไม่ทันมืดเลยครับตกโหหนูเป็นหนูยังไม่ออกครับบอกเลยอย่างเงี้ย ยังห้าโมงก็หกโมงฮะตกยัง นั่นอยู่เลย สว่างหน่อยๆเลยยังไม่มืดอะเรียกยังไม่มืดอะยังสู้หลัวสลัวตกแล้วอะ หนูไม่ทันออกครับเนี่ย เดี๋ยวดักเกาะนี้อันนึงเนาะ แล้วก็ตีอันนี้อันเดี๋ยวค่อยเดินไปข้างในโอเคครับไปดูใกล้ๆกัน พลาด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 วันนี้เสียเฟลหมดเลย เฮ้ย อ่ะครับผมถึงอันแรกแล้ว เดินยากอยู่นะทุกคนยิบจับยิบจับเต็มน้ำบ้างน้ำเนี่ย เต็มนาไปแล้วมั้ง แต่ไม่เป็นไรครับผม ตรงนี้มันดอนๆหน่อย โอ้เรียบร้อยน้ำเต็ม ไปมาตรงนี้ดอนๆเพื่อฟุกติด เพื่อฟุก เฮ้ยไม่แน่นะทุกคน นี่ไงเรียบร้อย เพื่อฟุกเรียบร้อยครับยังไง ตัวแรก อืมอืมโดนอยู่ ฝนตกเหรอไม่กลัว นี่ โอ้โหเฮ้ย อ๋อหนูมันดิ้นมา <laughs> ฝนตกเหรอไม่กลัว เข้า โอ้หนักด้วยตัวนี้ ไม่เป็นไรแล้วครับทุกคนยี่สิบลังผมวันนี้ก็ผมได้เท่านี้ผมก็ดีใจ ได้ก็คือฟุกแล้วเนี่ย แมลงเยอะจัง นี่มันดงข้าวโพดนะนะ ผมจะไว้ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวลองเดินออกมาแล้วจะได้ไม่ได้หนักไม่หนักครับผม ไม่แน่นะทุกคนเกิดผมฟุกดีๆนะ ถ้ารู้ว่าน้ำมันเข้าแล้วทุกคนละตรงนั้นนะเห็นแล้วแหละ ตรงนี้ก็ไม่เหลือตรงนี้ก็ท่วมแน่นอน เนี่ยน้ำท่วมแล้วครับทุกคน ตรงนั้นมันผมดักบน บนดอนไงทุกคน ข้างๆเลย ดักข้างนี้เลยข้างข้าง ข้างคันเลยก็เลยสูง โอ้โหไม่เหลือโอ้โหมิด เฮ้ย เอาอะไรมาติดวะเนี่ย ตรงนี้ดักตรงนี้ดีกว่าทีแรกจะดักตรงนี้แล้วกลัวหาย ก็เลยว่าเออวันนี้ดีกว่า อะไรเนี่ย โอเคล้างด้วงไปในตัวไป ทิ่มแม่งวันนี้เลยคน เดี๋ยวก็ดูนะ ผมทิ่มมันนี้เล่นๆทีดิเดี๋ยวเกลือกลับมามาติด ฟุก ได้แล้วเพื่อฟุกติด เพื่อฟุกติด <laughs> คือมันยังไม่ออกไง ดูความพิเรนของผมนะ อะไรเนี่ย โอเคครับผมโอ้ย ขอน้ำก่อน ไปครับทุกโอ้ย เดี๋ยวไปดูนู่นฝั่งใกล้ๆครับทุกคนนู้นเกาะนู้นท่วมเหมือนกันแหละดูแล้ว อ้าวถึงแล้วครับผมคนนี้ โอ้ยผมเรียนรู้เงี้ยผมดักข้างบนดีกว่าทุกคนดักบนนี้บนดอนดีกว่า กลัวหายไง กลัวกลับไปจะหาย เป็นโคก็เลยดักตรงนี้ ดักบนนี้ในน้ำตรงนี้ได้ดักตรงนี้ ก่อนี้แล้วก็ท่วมเรียบร้อย เด็ด โอ้ มันเหลือซากครับผม ท่วมแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากมาย <laughs> อะไรมันจะมาติดให้น้ำเต็มนานะทุกคน อะไรจะมาติดให้เนี่ยน้ำเต็มนาไปหมดเลย โอ้โห เดี๋ยวก็ปักสามหมดนี้เลย ตรงนี้ชิบ อืมจะได้ปักบนดอนนี้ก็ดีแหละ ไปต่อทุกคน ถึงนี้แล้วครับอีกอันหนึ่ง เดินไกลเนี่ยผมดักคัดๆเลยอะ แต่ที่เห็นรอยผมก็ดักเลยแหละอันนี้ไม่เห็นรอยผมไม่ดักอะ เฮ้ยได้ลุ้นเปล่าอย่างเงี้ย ทุกคนเรียบร้อยดิไม่ไม่ไม่เละก็เรียบร้อยดิครับ อ้าว นี่ โอ้ฝนไม่ตกก็เรียบร้อยอะไอ้ฝนตรงไหนแห้งก็เรียบร้อยอะครับ นี่ ตัวไม่เล็กนะครับตัวเบลเริ่มเลยนี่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 ตัวผู้ครับ เอา หวานเจี๊ยบแบบนี้หวานเจี๊ยบ ไป โอ้หล่นทุ่งนา เรียบร้อย <laughs> คน เฮ้ย เก็บกัน เหยียบหล่นนาเลยผมทุกคน หล่นน้ำไปไม่รู้เลย หล่นข้างบ่อไม่ได้เนี่ย เดินยากด้วยเนี่ยมีช่องหนึ่งเล็กๆลื่นหล่นอุ้ยกบโดด โอ้โหเต็มปิด ตรงไหนที่แห้งๆก็น่าจะได้ตัวนะทุกคน แต่ไม่แน่ใจนะจะแห้งหรือเปล่าน่าจะ ไม่เหลือ มุมนั้นแหละน้ำมันน้ำมันเขาเรียกอะไร มันต่ำๆตรงนั้นนะ อันนี้ดอนดอนไง คันนี้ปะเอาไม่ใช่เว้ย ลงคันซะแล้วผม โอ้โหให้เดินไกลเหรอวะเนี่ยทุกคน เนี่ยดูดิ โอ้โหไม่เหลือฮะอย่างนี้ โทรศัพท์มันจะปรับอะไรของมัน ปรับออโต้เลยเหรอกลางคืน ถึงแล้วทุกคนนี่นี่ อุ่นหนักกว่าตัวเนี้ยทุกคน เอาเรื่องเลยอะ โอ้โหกบโดดครับ เนี่ยตรงนี้แหละ หมดแล้ว เจ็ดอัน ห้าอันได้มาสองตัวก็ฟุกๆไป คิดมาก เอ้ยเรียบร้อยทุกคนเฮ้ยมีน้ำก็โดน หนูออกมากินที่หลัง นี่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  เป็นเล่นไป เฮ้ย นี่ไง นี่ไงหนูออกมาที่หลัง ดีนะมันสูงสูง ฟุกไฟนะฟุกไปฟุกไปทุกคนนี่ เห็นไหม โอ้โหสองตัว สามตัวแล้วเว้ย ดักข้างๆกันเลยนี่อันนึงดีต่อไปลูก โอ้ไม่โดนครับผมวันนี้ ไม่มาไม่มา ไม่เป็นไร เอาครับผม เฮ้ยทุกคน ผมก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะไม่ขี้เหร่แล้วนะอย่างเงี้ย เจ็ดอันได้สามตัว สวยๆเลย ครับผมไปไปใหม่อื่นต่อไปครับไป <laughs> เต็มนาเลยทุกคนน้ำนี่ หนักไว้อันเดียวแล้วเนี่ย เห็นยังแจะอยู่ยังไม่ได้เลิกได้ยามยามดีอยู่ไงก็เลยยังไม่ดักเยอะ ไม่กล้าดักเยอะ เดี๋ยวว่าไว้วันอื่น ดีนะอันเดียว โอ้โหดูดิจำแจ่มจำแจ่ม เอายังดียังดักอันเดียวนะนี่ถ้าดักหลายอันนี่บันเทิงเลยเนี่ย ยังอยู่ครับ อืม โอ้โหเละเทะเลยเฮ้ย ล้างครับวันนี้ได้อาบน้ำด้วงผมได้อาบน้ำแล้ว ทุกคน เนี่ยมีช่องว่างเงี้ยให้หน้าดักดิ กะว่าไม่เกิน ไม่เกินปลืนครับไม่เกินวันจันทร์น่าจะได้แห้ง เพราะเกือบเกือบกึ่งกึ่งแหละของน้ำอยู่เพราะ ทางนี้แห้งเร็ว สุดท้ายก็ จบครับ ไม่ไรได้สามตัวแล้วจำจำ <laughs> นี่ก็เป็นหนึ่งอันครับผมอันนี้ที่มั่วก่อนกลับบ้าน แล้วว่าจะไม่ดักละครับขี่ผ่านไปแล้ว ขี่ผ่านไปดักไม้อื่นแล้ว ไหนๆวะก็มาแล้วย้อนๆเนาะ นี่แห้งแล้วไงครับทุกคน แต่ก็แฉะเลยครับตก <laughs> ไม่ติดหรอกดูแล้ว เพราะว่ามันไม่เคยจะติดเลย ดักตรงไหนวะ ทุกคน ผมดักตรงไหน อ๋อนี่ ไม่ติด อันสุดท้ายนะ พอดักได้สิบเก้าอันแล้วฝนมันจะตกก็เลยหยุด ก็เลยกลับมาใหม่นี้ต่อ ไอ้กลับมาทางนี้อันนึงก่อนกลับบ้าน เรียบร้อยตก <laughs> ไป ฮะไม่เดิมครับมาซ้ำครับเพราะว่า รอยมันขึ้นไงไม่ตรงนี้เลยเห็นเป็นรอยแบบเดินเลยอะเดินลงจากตรงนี้ไปเข้าทุ่งนาครับเพราะว่าวันที่ดักวันนั้นไม่มี ที่ได้ตรงเนี้ย ตัวยังไม่มีหรอกเนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีรอยเลยครับเพราะไม่ไหม้เลยนี่ขึ้นมาไม่ไหม้เลยแต่ก็น้ำท่วมซะแล้ว จบเรียบร้อยแบบนี้ ครับแล้วตรงนี้ร่องน้ำด้วยก็เหลือแล้วครับ ฮ่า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 กอบเอ๋ย อืมเต็มเต็ม ร่องน้ำเออนี่แหละครับผม ร่องน้ำละ <laughs> จะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ไม่ได้ก็คือไม่ได้ร่องน้ำฝนตกก็เป็นอย่างเงี้ย เต็ม อันนี้ซ้ำที่เดิมเลยใกล้ๆเคียงที่เดิมประมาณสักเมตรห้างได้มั้ง ลักแดงครับทุกคน ตอนนั้นมันปีนกัดไง ก็เลยว่าลงมาแทบน้อยเดินไม่ แห้งดูแล้ว วันนี้ตรงนี้ เปียกไปหมดเลย โอ้โหแล้วตรงนี้ก็มาช่ำเละเทะเลยนะ ดูสิ โอ้ย อ่าก็ต้องไปทางนู้นต่อครับผมชายนู้นอีกสามอันไปใกล้ๆครับ ติดได้ยังไงน้ำเต็มเงี้ย โอ้ตกกันตกกันยุบไปแล้วครับน้ำมันดูรู้เลย ดูในกระบอกนะครับมีดินเต็มเลยปะ นี่คือน้ำยุบไปแล้วนะ โอ้โหเนี่ยครับตกมิดเลย มิดมิดปากกระบอกเลยครับเพราะว่า เมื่อกี้ถ้าเป็นเป็นฟ้าแค่ไหนก็คือน้ำเกาะแค่นั้นครับอันนี้เป็นฟ้าเต็มเลยแต่ว่าตกมิดกระบอกแล้วน้ำเพิ่งยุบไปครับ น้ำไหลลงไปไง โอ้โหล้างเลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมเลยสบายใจ อันนี้ได้ได้เหยียบข้าวก่อนเด้อ ทน ข้าวห้างเด้อแบบเนี้ย นะอย่างเงี้ย เดินสบายสบายครับ ผมฟังนู้นเงินตัวเงินตัวทองเดินยับเลยทนเละ บอกแค่นี้ โอ้ยเมื่อวานไม่มีน้ำเลย จะแห้งอยู่แล้ว ว่าเห็นรอยตรงนี้อยู่เลยเนี่ยวิ่งเข้าช่องเนี้ยทุกคนไฟเนี้ยตามไฟไปเนี่ย ก็ว่าเออเดี๋ยวค่อยมาดักไหมเว้ย ยังไม่แห้งดีเว้ย ไม่ ว่าไม่ได้เรื่องได้ราวเลยตรงนี้น้ำเละแลกลานเลยน้ำ ไปต่อครับ ทุกคน เฮ้ย ไป ดักลงๆนี่อันนึงเรียบร้อยน้ำเต็มนาอีกแล้ว เฮ้ย ฝนตกเยอะจัดทุกคน เอ้ยโดนนี่ไง โอ้โหยังโดนวะ คนแสดงว่ามันไม่ค่อยตรงนี้มันแห้งก้อนนะ เฮ้ย โดนครับผม โอ้แล้วหนูมันติดอ่อนๆในตัว นี่ เอาวะคนแบบนี้มันม่านจัดอย่างนี้ มันไม่น่าจะติดแล้วอะตกขนาดนั้นอะ เอาครับผมไปดู ไปดูแทบนู้นต่อครับผม มันจะมีลายๆฝั่งนู้นแหละครับสองสามอันครับ นะครับ อ่ามาต่อตรงนี้ที่ว่าจะดักวันนั้นจะไม่ได้ดักครับผมเดี๋ยวไปดักก่อนนู้นไม่เข้าเลย เฮ้ยโห มันเยอะไปไหมวันเนี้ย คน ตรงไหนวันเนี้ยอ่ะนู่น ท่วมนั่นไงแห้งเหลวอะ เป็นอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจไหมเป็นแบบเนี้ยอาการเนี้ยเห็นตีนเดินมาเลย ดูดิ ตกชุดใหม่โอ้โหน้ำไหล โอ้โหน้ำไหลเลยตก ก็เป็นยังได้แล้วตัวหนึ่งไม่สนใจแล้ว น้ำไหลผ่านด้วยผมเลยทุกคน <laughs> เจ๋ว หนูมันคงวิ่งมาเอามั้งอย่างนี้ ไปต่อ อันแล้วครับผมท่านเนี่ยผมบอกเลยนะถ้าตกสักสามทุ่มนะ สองหรือสามทุ่มไปแล้วนะมืดๆไปหน่อยนะสักชั่วโมงสองชั่วโมงผมว่าติดเยอะกว่านี้จริง นี่มันตกตอนไม่มืดไง เป็นอย่างนี้แหละ ตกยังกลับบ้านให้ตู้ก็ตกเลย ไม่เหลือ นี่ดูดิ น้ำเต็ม ไปหมดเลย โอ้ยเสียดายเว้ยเสียดายไหมเสียดายไหมเสียดายไหม เฮ้ย เฮ้ย ติดมั้งนั่นไงไปนี่แล้วใหญ่เปล่าเฮ้ยเรียบร้อยครับยังติด ฮึฮึ ฮึฮึ ทึมทึม สองตัวเว้ย เอาเรื่องอยู่ เฮ้อ เฮ้อเอาสิเอาสิ เฮ้ยทุกคนผมม่านเว้ย <laughs> ม่านอันเนี้ย นี่เท่าไหร่สองเจ็ดอันได้สองตัวก็ฟุกแล้วแบบนี้โอเคเดี๋ยวไปต่อริมนู้นครับผมแนวเนี้ยแนวต้นตะเดาไปเนี่ยหนึ่งสองสามกลับครับไปครับต่อ อ่ามานี้ต่อครับทุกคน ไล่น้ำไม่แล้ว โอ้โหเปียกกันหมดแล้วคุณผม จากข้างล่างนี่แหละ ติดก็ไม่ไม่ติดก็ไม่เป็นไรเห็นที่เหลืองๆอยู่ บอกสีอะไรสีเหลืองสีอะไรไม่รู้ ไหนวะ ตัดตรงไหนวะ ฮะ ฮะ ทำนี้เปล่าวะ นู้นเปล่าวะช่องนู้นให้ทุกคนจำผิดช่อง โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนนี่ เบอร์เริ่มเลย โอ้โห นี่มันมีรูอยู่นี่ไง ก็เลยดักรอข้างล่างนี่ดักอยู่นี่ดักตรงนี้เลย นี่นี่ดูนี่ เฮ้ยแจ่ม ไม่ล่ะ เฮ้ย ก็ไม่ไหวแล้วทุกคนอ้วนเดี๋ยวนี้ผม โอ้ยแจ่มแจ่มแจ่มเอาได้อยู่เอาแหละตัวที่หกมาแล้ว โอ้โหฝนตกแล้วเนี่ย อือหือ อันนี้น้ำหอมมันดีใช่ไหมเนี่ยทุกคน ทุกคนครับน้ำหอมดีใช่ไหมเนี่ย โหเจ้าวะ ใหญ่ด้วยด้วยทั้งนั้นนะ เฮ้ย เอ้ยคุ้มเลยเว้ยวันนี้ โหใจเสียแล้วคน หมดแล้วอะหมดความหวังหมดหวังไปเลยตั้งแต่ฝนตก โหถ้ามันตกมืดกว่านี้มันตกยังไม่มืดไง ผมเลยหมดหวังไปเลย แต่ก็ยังมีหวังแล้วครับแบบนี้ แบบนี้ก็แจ๋วหน่อย โอเค ผมขออนุญาตเอาไว้ตรงนี้ก่อนหนัก เปียกเดินเลย ในใหม่นี้สักสิบเอ็ดอันนะทุกคน ติดกระฟุกแล้ววะ โป๊ะแปะโป๊ะแปะเฮ้ย ไม่ติดครับผม โอ้โหจมน้ำอันนี้ <laughs> น้ำไหลเลยจมน้ำครับทุกคน โอ้โหแล้วนี่ร่องน้ำด้วยไม่เหลือแน่ๆเลยจมแน่นอน ร่องน้ำครับผมอันนี้ โอ้โหเปียกเละแล้วตัว อันนี้ร่องน้ำ ไม่โดนครับผม โอเค ไปครับ เรียบร้อยครบไปดูผลงานที่รถครับ ครับผมมาจุดนี้สิบเอ็ดลูกก็ได้สามตัวครับผม จุดแรกได้ ได้ได้ ได้สามตัวเหมือนกันครับผม แล้วก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคนผมว่าผมมาเลยเลยวันนี้ยี่สิบลูกผมได้หกตัวนี่ถือว่าโหสุดๆแล้ววันนี้ ฝนตกขนาดนั้นแล้วโหยังได้อย่างงี้ ถือว่าสุดยอดเลยนะทุกคน โอ้โห ตัวสวยๆด้วยนะเห็นใจใหญ่ทั้งหมดเลย โหแจ๋วเว้ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เก็บก่อนทุกคนโอ้โห ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมมาเด้อทุกคนเด้อโอ้ม่านขนาดนี้แล้วต้องบอกก็ม่านแล้วน้ำหอมดีด้วยเขามองงี้ โอ้ใช้ได้เลยครับทุกคน เนี่ย หยิบใหม่ดูอันนี้ดวงใหม่ ทำใหม่สีเทา หลักเก่ามาท่อบางเรียบร้อยเลยก็ติดเลยวันแรกครับทุกคน นี่ครับติดเลย นี่ฮะดูโอ้โหเอาวะคน งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยทุกคน โอ้หมาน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 อยู่เด้อหมานอยู่ครับหมานอยู่ครับหมานอยู่ครับหนึ่งตัวน้ำแดง นี่ครับน้ำแดง ก็ผมสลับชีดกันเลยวันนี้ นี่ครับผม ชมพู อันนี้จะเป็นน้ำแดงนะทุกคน สีฟ้านี่จะเป็นสีแดงผมได้จำได้ว่าติดไม่ติดไงสีแดงน้ำน้ำแดงไอ้สีฟ้าน้ำแดง สีนี้ ชมพูอย่างละสามครับผมใหญ่ๆทุกตัวครับวันนี้ แจ๋ว